สวัสดีครับผมสุภเลิศกิตินันท์ครับ วันนี้ผมจะมาสอน หรือมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับการตรวจวัดขา Diac ครับว่า จะตรวจยังไงครับว่ามันเสียหรือไม่เสียครับผม โดย Diac ครับก็เป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งครับ ทางอิเล็กทรอนิกส์ครับที่ว่าสามารถนำกระแสไฟฟ้าครับได้ทั้งสองทิศทางครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า เราจะวัดยังไงครับถึง จะรู้ว่ามันเสียหรือไม่เสียต่อไปก็มาถึงขั้นตอนนะครับ ในการวัดว่ามันเสียหรือไม่เสียครับผม โดยหลักการครับเห็นได้ว่านะครับว่า Diac นั้นเมื่อเราจ่ายไฟมาครับ เราต้องจ่าย ไฟบวกใช่ไหมครับ เมื่อจ่ายมาแล้วก็จะมาเจอกับขั้วลบครับ เพราะฉะนั้น เมื่อวัดนะครับ เราสังเกตได้นะครับว่าเมื่อวัด ผลออกมาคือ ค่าเป็น infinity นะครับผม และเมื่อสลับนะครับ ขั้วในการวัดครับ ก็เช่นเดียวกันครับ ก็คือ เป็น infinity เช่นกันนะครับ เนื่องจากสาเหตุใดนะครับ ก็เพราะว่า Diac นั้นครับ จะทำงานครับก็ต่อเมื่อ กระแสนะครับ ต้องมีมากเกินกว่าแรงดันพลังละลายครับ ถึงจะสามารถนำกระแสได้ เมื่อเรามาวัดอย่างนี้แล้ว ก็ไม่สามารถวัดได้ครับทำให้ค่าความต้านทานสูงมาก จนถึงขั้น infinity ครับผมทำให้ รู้ได้ว่า Diac ตัวนี้ยังดีอยู่ครับ โดยสรุปง่ายๆก็คือว่าเมื่อวัดนะครับ ไม่ว่าจะวัดด้านไหนนะครับ วัดขั้วไหนก็ช่างนะครับ ก็คือจะเป็นค่าจะเป็น infinity ตลอดครับ ก็แสดงว่า Diac ตัวนี้ดีครับผม ผมก็มีเคล็ดลับแค่นี้ครับ เกี่ยวกับความรู้ในการวัด ตรวจสอบ Diac ว่าดีหรือไม่ดีครับผม ผมขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ